กราบสวัสดีครับเรานักลงทุนทั้งหลายครับนี่ก็อยู่กับเฮียเก้ามาเก๊าเช่นเคยนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ประจำวันที่ 17 นะครับผมกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้มีเตะคู่ดึกนะครับ2คู่ด้วยกันครับตี 3ทั้งคู่นะครับผมคู่แรกนะครับ เซบีย่าครับจากทีมอันดับ 4 จากเวทีลาลิกาสเปนครับเจอกับดอร์ทมุนด์ทีมอันดับ 6 ครับ จากทางด้านบุนเดสลีกาฟอร์มรูดเลยนะครับ เตะที่เอลซาดิโอครับรามอนซานเชสนะครับ บ้านของเซบีย่าราคาครับเสมอครับชอบทีมไหนรักทีมนั้นนะครับผม ไปดูฟอร์มพัฒนาหลังสุดของทั้งสองทีมครับเซบีย่าทีมทำเงินนะครับ ขวัญใจ ชาวนักลงทุนเลยชนะอูเอสกามา 1-0 นะครับได้ นะครับในบ้านชนะบาร์เซโลนาในบ้านนะครับ 2-0 ชนะเกตาเฟ่มา 3-0 นะครับในบ้านชนะอัลเมเรีย 1-0 ครับ ในเกมเยือนนะครับผมชนะเอริบา 2-0 นะครับใน ทีมเยือน มาดูทางด้านเสือเหลืองครับดอร์ทมุนด์เสมอฮอฟเฟนไฮม์ครับ 2-2 ครับในบ้าน เสียนะครับแพ้ ไฟบวกนะครับ 1-2 นะครับเกมเยือนนะครับแพ้พาเดอร์บอล 2-2 นะครับในบ้าน นะครับเดเบโพคาวชนะเอาโบ 3-1 ครับในบ้าน แพ้กัตบัตครับ 2-4 ครับบุนเดสลีกาเสียอีกนะครับเกมเยือน11ตัวจริงครับเซบีย่าครับวันนี้เล่น 4-3-3 ครับยาซินบูโนนะครับผู้รักษาประตูอเล็กซ์บีดาวครับยูเลสกุนเด้นะครับผมเดียโก้คาร์ลอสนะครับคาริมเลกิก ตรงกลางครับเป็นเฟอร์นันครับเฟอร์นันโด แล้วก็อีวานราคิติสครับซูซาซูเยฟนะครับผม แล้วก็ปาปูโกเมสนะครับที่ เพิ่งย้ายเข้าสู่ร่วมทีมนะครับผมมาดูทางด้านดอร์ทมุนด์กันบ้างครับผมเสือเหลืองครับ ในเรื่อง 4-2-3-1 นะครับผม มาวินฮิสนะครับมา เตอูโมเร่นะครับผมอาคารจีนะครับมาคุซูเมล นะครับแล้วก็ราฟาเอลเกเรโรครับผมอักเซลวิเซลนะครับพี่ฟูของเราโทมัสเอเดนี่ครับจาร์ซานโชมาโก้รอยนะครับผม แล้วก็ อาซาผู้น้องนะครับ ทอกองอาซานะครับผมแล้วก็เอลิง ฮาแลนด์นะครับผมวันนี้ดูยังไงนะครับการออกมาเยือนของทางด้านเสือเหลืองพบปัญหาแน่นอนครับเซผิดกับเซบีย่าครับทีมทำเงินครับฟอร์มดี สุดๆเลยครับยังไงก็การที่ มีแต้มกลับไปถือว่าเป็นเรื่องยากเลยครับฟันธงครับผมวันนี้นะครับเซบีย่ามา win-win ครับใสๆครับ 2-0 2-1 ครับเซบีย่าใส่ไปให้เต็มๆ